การที่จะได้รับวิตามินวิตามิน ดี สาม เราก็จะต้องออกไปเจอแสงแดดส่วนวิตามิน เค สอง เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยวิตามิน เค สอง มันมาจาก เค หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็กินผักใบเขียวให้เยอะถูกป่ะแต่อย่าลืมว่าในวิตามิน เค สอง เนี่ยในการที่เราจะสร้างมันจะเจออีกด่านหนึ่งก็คือในเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้เออหรือไม่งั้นอีกทางหนึ่งก็คือทานเสริมเข้าไปนะก็คือทานเสริมเป็นกลุ่มของ supplement เหมือนกันหรืออีกอันนึงอาหารที่อุดมด้วย เค ทู นัตโตได้ทั้งโปรไบโอติกส์นะได้ทั้งเอนไซม์นัตโตไคเนสได้ทั้งวิตามิน เค ทู เอ่อแล้วควรทานคู่กันกับวิตามิน ดี สาม วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพในวัย สี่สิบห้า บวกนะคะในเรื่องของตัววิตามิน เค สอง มันสำคัญยังไงกันในวัย สี่สิบห้า up เดี๋ยวเราก็จะคุยกันก่อนนะว่าวิตามินที่ละลายน้ำก็คือวิตามิน B กับวิตามิน C นะส่วนวิตามินที่ไม่ละลายน้ำก็จะมี A D E K ใช่ไหมซึ่งไอตัววิตามิน K เนี่ยนะมันก็จะมี เค หนึ่ง กับ เค สอง ถ้าเป็น เค หนึ่ง มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัวของเลือดแต่ว่า K ที่เราจะพูดถึงวันนี้มันจะเป็น เค ทู มันเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะแต่ว่ามันช่วยในเรื่องของการนำแคลเซียมเกาะที่กระดูกนะอันนี้คือหน้าที่อันที่หนึ่งของมันนะอีกอันนึงก็คือมันจะนำแคลเซียมเหมือนกันออกจากผนังหลอดเลือดแดงนะแปลว่ามันก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะ atherosclerosis เนาะก็คือภาวะหลอดเลือดแดงแข็งซึ่งในวัย สี่สิบห้า up โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจที่มากขึ้นจากภาวะตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันลดลงมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมาได้แบบในหลายรูปแบบอันนึงก็คือเพราะมันจะมีการอักเสบมากขึ้นอยู่ในผนังหลอดเลือดหัวใจมันก็จะมีแคลเซียมหินปูนไปเกาะอ่ะเรารู้ที่มาแล้วเนาะว่าเอ้ยตัววิตามิน เค ทู อ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงนะปกติแล้วเนี่ยตัววิตามิน เค ทู เนี่ยในธรรมชาติก็มีมาจากไหนในผักใบเขียวเนี่ยนะมันจะมีวิตามิน เค หนึ่ง อยู่นะพอเรากินเข้าไปเนี่ยนะมันจะไปผ่านแบคทีเรียในลำไส้มันจะเปลี่ยนวิตามิน เค หนึ่ง เนี่ยให้ไปเป็น เค สอง อันนี้คือในธรรมชาติซึ่ง เค สอง เนี่ยมันก็จะไปทำหน้าที่ต่างๆหลักๆก็คือไปดึงแคลเซียมในหลอดเลือดแดงออกก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะหลอดเลือดหัวใจก็คือ atherosclerosis นะอันที่สองก็คือว่าวิตามิน เค ทู ไปทำหน้าที่ trigger โปรตีนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละเนาะอ่าแล้วโปรตีนตัวนั้นก็ไปจับเอาแคลเซียมซึ่งตัวนี้มันจะต้องได้รับการ trigger หรือว่าการกระตุ้นจากวิตามิน เค ทู เหมือนไปเปิดสวิตช์แต่พวกเราอย่าเข้าใจผิดนะว่าเออในการที่กระดูกจะแข็งแรงได้อะกินแต่วิตามิน เค สอง อย่างเดียวก็พอเหรอไม่ใช่นะกระดูกในตัวเรามันจะแข็งแรงมันจะต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างอ่านี่เดี๋ยวสรุปอ่าสั้นๆให้ฟังแบบนี้นะว่ามันจะขึ้นอยู่ตั้งแต่ว่าการกิน โปรตีนก็จะมีคอลลาเจนใช่ไหมในกระบวนการสร้างคอลลาเจนมันจะต้องใช้วิตามิน C มาช่วย มีวิตามิน ดี สาม วิตามิน ดี สาม ก็จะสำคัญต่อในเรื่องของการสร้างเซลล์กระดูกอ่อน มันจะต้องอาศัยวิตามิน เค ทู มันไม่ใช่แค่แคลเซียมนะ นอกจากมีแคลเซียมแล้วยังจะต้องมีแมกนีเซียม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขาดแมกนีเซียมนะ หรือแมกนีเซียมไม่พอเนี่ย ปัญหาในเรื่องของกระดูกของเราอ่ะมันก็จะเจอเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็น macro mineral ทั้งคู่นะ ก็คือเป็นเกลือแร่ที่เราจำเป็นจะต้องได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันทั้งคู่นะ โดยแคลเซียมเนี่ยปกติเขาแนะนำให้ทานวันละเท่าไหร่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันใช่ไหม ส่วนแมกนีเซียมก็ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ขาดไม่ได้ เอ่อ การที่จะได้รับวิตามิน วิตามิน ดี สาม เราก็จะต้องออกไปเจอแสงแดด ส่วนวิตามิน เค สอง เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า เฮ้ย วิตามิน เค สอง มันมาจาก เค หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็กินผักใบเขียวให้เยอะ ถูกป่ะ แต่อย่าลืมว่าในวิตามิน เค สอง เนี่ย ในการที่เราจะสร้าง มันจะเจออีกด่านหนึ่งก็คือในเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้ เออ หรือไม่งั้นอีกทางหนึ่งก็คือทานเสริมเข้าไปนะ ก็คือทานเสริมเป็นกลุ่มของ supplement เหมือนกัน หรืออีกอันนึง อาหารที่อุดมด้วย เค ทู นัตโต ได้ทั้งโปรไบโอติกส์นะ ได้ทั้งเอนไซม์นัตโตไคเนส ได้ทั้งวิตามิน เค ทู เอ่อ แล้วควรทานคู่กันกับวิตามิน ดี สาม เค ทู ดี สาม เนี่ย ถ้าเป็นในต่างประเทศเราก็จะเห็นว่าพวก supplement พวกนี้มันจะทำมาคู่กัน ก็คือวิตามิน ดี สาม มันก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างตัวอ่อนของเซลล์กระดูก วิตามิน เค สอง ก็จะเหมือนกาว เอาแคลเซียมมาแล้วก็ทากาวแปะกระดูกให้มันยึดไว้ให้มันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงนะ เพราะฉะนั้นก็จะกินคู่กัน แล้วกินยังไง สำหรับวิตามิน ดี สาม คนที่ไม่เคยเสริมวิตามิน ดี สาม เลย ก็อาจจะเสริมวันละ ห้าพัน ไอ ยู ต่อวัน หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชัวร์ว่า เอ๊ะ เราจะเสริมเท่านี้มันพอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะไปเจาะเลือดตรวจวิตามิน ดี สาม ดูก่อน ไม่เอา total วิตามิน D นะ คำว่า total เนี่ย มันจะรวม ดี สอง บวก ดี สาม ซึ่งไอตัวที่มันมีปัญหาเนี่ยมันคือ ดี สาม ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวนี้ไม่เอา เวลาที่เราไปเจาะเลือดเนี่ย บอกเลยว่าให้เจาะหาดูค่าวิตามิน ดี สาม เลยนะ ตัววิตามิน ดี สาม เนี่ย ในเลือดของเราเนี่ยนะ ให้นับอยู่ที่มากกว่า สี่สิบนะ นาโนกรัม per เอ็ม แอล นะจ๊ะ แบบนี้ อ่า แล้วก็มี เค ทู อ่า มันจะมีหน่วยวัดขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนะ ถ้าวิตามิน เค ทู เพียวๆเนี่ยนะ เขาก็จะทานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ไมโครกรัมต่อวัน เวลาที่เราทานในรูปแบบของอาหารเสริมเนี่ย เขาจะเอาเป็นในรูปแบบของความเข้มข้นของตัวผงวัตถุดิบมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะ หลายๆยี่ห้อหลายๆบริษัทเนี่ย เขาก็จะนับกันเป็นมิลลิกรัม ก็จะทานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งตัว เค ทู ปัจจุบันนี้นะ มันจะมีสองฟอร์มนะ ก็คือมี เค ทู เอ็ม เค สี่ กับ เอ็ม เค เจ็ด ฟอร์มที่ดีที่สุดก็คือ เอ็ม เค เจ็ด อันนี้จะดูดซึมดีที่สุด โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย